สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่ ID รอง หรือว่า ID ลุงข้าวเก่าของเรานั่นเอง จะมาทำการตามล่าคุกกี้รสเอแคร์เว้ย แม่งโคตรเก่งเลย ID หลักนะครับที่แบบใช้เล่นประจำเนี่ยได้มา 3 ดาวแล้ว ID เนี้ยเพิ่งจะเปิดได้มา0ดาวกับอีก 14 เศษนะครับ มีเปิดอยู่นิดหน่อย ก็ทีมยังดูขาดๆอยู่นะครับ arena ก็ไม่ได้เล่นเลยเนี่ย แพ้อีกต่างหาก <laughs> ก็ไปทำทีมอันนี้มา ไอทีมอะไรวะ ทีมนี้นะครับซีรอน แต่ว่าไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ ดังนั้นวันนี้จะมาปั้น เอแคร์เว้ย ได้กี่ดาวเราไปดูกันดีกว่า งบมีทั้งหมด 53,000 เพชรนะครับ เฮ้ย แต่ว่าเมื่อเช้ามาปิดเซิร์ฟหนีเรานี่ว่า อาจจะได้เพิ่ม อ๋อไม่ได้แล้วว่ะ <laughs> รับมาแล้วนะ ดังนั้นไปดูกันดีกว่าว่า 53,000 กว่าเพชรเนี่ยจะได้กี่ดาวครับทุกคน ไป อย่าชักช้าเลย แนะนำให้เปิดนะตัวนี้จำเป็นต้องมี เก่งมาพอกับนางฟ้ามาพอกับน้ำแข็งนะเว้ย โคตรสำคัญ แล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนไอดีเนี่ยผมกล่าวว่าจะทำคลิปเปิด มันดันฟุกได้นางฟ้ากับน้ำแข็งไว้เป็นกี่ดาววะ น้ำแข็งน่าจะ1ดาวนะครับ นางฟ้า4ดาว ก็ฟุกมากๆ <laughs> โคตรโชคดี เอ้ย เค้กเวลเวตมาวะ ก็ช่วงนี้รู้สึกเขาปรับ rate นะ พวก Ancient Legend เนี่ยเศษออกบ่อยมากๆเลย ความสัมพันธ์มันยังไม่ค่อยสุดนี่หว่าไอดีเนี่ย โอ้โหขาดอีกเศษเดียว <laughs> ขาดอีกเศษเดียวจะเป็น5ดาวนะครับ ในแพทหลังๆผมก็โหบ้าสมบัติอย่างเดียวอะความสัมพันธ์นี่ไม่ได้แตะเลย เดี๋ยวต้องมาไล่เก็บความสัมพันธ์นะครับไอดีนี้ จะได้สุดอีก1ไอดีเพราะว่าสมบัติตันแล้ว มา โอ้โห ตาแดงใส่เรา เดี๋ยวจะไปไล่แลกให้หมดนะครับ ไป อีกครั้งนะของฟรี ล้างเกลือ สคริปต์ โอ้โห ล้างเกลือ เป็นไงล่ะครับ ล้างเกลือนักกล้ามลูกรัก ลูกรักของเรานะครับ อ่ะ เอาของฟรีก่อน เฮ้ย ไมเลทมี 20,000 แล้วเหรอ ไม่ได้เข้ามาดูเลยนะ <laughs> ไป 3,000 เพชรครั้งแรก โอ้โห ล้างเกลือ เป็นไงครับ ตาแดงมาดิไอ้นรก ได้มา โอ้4เศษนะครับ ตรงนี้3ตรงนี้1นะ แล้วเค้กเวลเวตก็5ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เอาวะ แต่เอแคยังนิ่งอยู่เลย โอ้โห มึงมาทั้งทีแม่งตาแดงมาแก รอบนี้ทุเรศเกิน ไม่มีแม้แต่เศษ epic ก็ไม่มีนะครับ ลองดู skip นะครับ โอ้โหทำไมมันเน่าขนาดนี้วะ rate แม่งทุเรศเกินอ่ะเห็นเพื่อนๆบ่นในกลุ่มว่าตัวเนี้ยโอ้โหแย่จริงนะ แย่จริง อ้าวเดี๋ยวอัพก่อน ก็ได้5ดาวไป1ตัวนะครับหลังจากที่ดองไว้นาน ก็พอที่จะแอคได้ <laughs> เดี๋ยวมาไล่อัพให้หมดเลย เวลเวทนะครับ สมบัติอะไรเนี่ย12หมดแล้ว ผ้าคลุมตำรานะครับ มันต้องอย่างนี้สิวะ มาเอแค่เอแค่เอแค่นางฟ้า legend ancient มึงมา skip ไป เฮ้ยตัวแรกอะไรวะ ตัวอะไรวะเฮ้ยสี โอ้โหไอ้นรกเห็ด เฮ้ยมาอีกมาอีกอุ้ย epic มา2ตัวรวดนะครับเฮ้ย ใช่ไหม โอ้โหใช่เลยมาดื้อ <laughs> โอ้เจ็บเลยว่ะไอเวน มาดื้อมึงมาเฉยแต่รอบนี้ดีนะ ออก epic 2รอบแล้วก็มาเป็นตัวก็ยังดีกว่ามาเป็นเศษ นี่ไงนี่เอ้ยมาเว้ย ใครเศษหนึ่งนะครับจะเป็น1ดาว อยากได้สัก4ดาวอะ บางคนผมเห็นเขาซุ่มเท่าไหร่วะ 40,000 กว่าเพชรมันได้5ดาวดวงมันโอ้โห ทำด้วยอะไรอยากจะรู้หรือว่าแย่งดวงคนอื่นมาก็ไม่รู้นะ ซัดคนเดียว4ดาวโห ใช้น้อยมากแต่รอบนี้แม่งมือเราได้วะ มาเดือมาก็โอเคครับเพราะว่ามันยังไม่ตันไป เฮ้ยมาเว้ยลอง skip ดู ตัวแรนะครับ เชอรี่ โอ้โหนักกล้าม อะไรกันครับเนี่ยมันจะโบ๊ะบะอะไรขนาดนี้มา ลุ้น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  เอ้ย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 ได้ไหม เฮ้ยไม่คุ้นว่ะเหมือนจะได้แล้วครับทุกคน <laughs> กระซินประมาณนี้ โอเค เอแคใจเกเรนะครับ <laughs> วันแรกผมจำได้เลยนะเรียกมันว่าสาวสวยสุดน่ารักอะไรของสักอย่างนี่แหละแม่งเป็นผู้ชายโอ้โหไม่ได้เปิดเสียงเกมอะ ทำไงได้ เอ้ยเอาว่ะโอ้โห พอกด skip แม่งมาเลยแสดงว่าต้องลอง skip นะครับทุกคน น่าจะ2ดาวแล้วไป ลองดู skip โอ้โหได้อยู่นะแต่ว่าได้ตัวซ้ำเนี่ยสิ <laughs> เลข 35,000นะครับทุกคน โอ้โหมาตัวเดียว เราดูที่ตาหวานไหมตัวเดียวตาหวานคือที่สุดนะครับโอ้โหเน่า เอื้อ เวรกรรม กี่ดาวเลยวะเนี่ย ผมแนะนำนะว่าตัวตู้ rate อ่ะเก็บไว้สัก3ดาวมันจะใช้งานได้แล้วตัวตู้ rate ส่วนใหญ่แม่งจะเก่งทุกตัวเลยถ้าเราดาวเยอะนะครับหลังจากที่หมดตู้เนี่ยในช่วง1เดือนที่มันกว่ามันจะอัพตัวแบบไม่ rate เข้ามาเรายังมีตัวดีๆใช้นะเว้ยแนะนำเราจำเป็นต้องมีนะตัวตู้ rate ทุกๆตู้เลย แล้วมักจะติด meta นานด้วย สังเกตดิฟักทองแกะเนี่ยยังมีคนใช้อยู่เลยนะครับ ทีม summon เหมือนตอนช่วงทีมตีไวอ่ะเอ้ามือลั่น เหมือนตอนช่วงทีมตีไวอะไรพวกนี้มันก็อยู่มาสักพักนึงเลยนะ แนะนำนะครับว่าตัวตู้ rate ต้องมีไป มา3ตัวมึงมาดิกูอยากได้4ดาวอ่ะขอร้อง รอบนี้ไม่ skip ก็ได้ skip ไป2รอบแม่งเกลือ2รอบเลย <laughs> patch นี้คนก็ใช้นางฟ้าน้อยลงแล้วนะส่วนใหญ่เห็นใช้น้ำแข็งกันนะครับแล้วก็ ป้าเนี่ยไปใช้พวกเคฟกับไอ โกโก้กันเยอะแล้วก็ดีครับทีมหลากหลายมากๆแล้วก็เล่นโคตรยากนะ <laughs> พอมีเคฟทีมตีไวเนี่ยโอ้โหเล่นโคตรลำบากเลยอะ กำลังทำได้สนุกสนุกเลยเจอทีมเคฟอีกแก ได้ไหม skip โอ้รอบนี้เค้กเวลเวทมาตันไปแล้วมาทำไม ลอง skip ดู โอ้ยลูกเกดดำมา ไม่ว่ะ ไม่มาเลยว่ะ มันชักจะอยู่ไม่ได้แหละไป ไมเลทขึ้นมาเกือบ 30,000 แล้วนะ 29,000 แล้ว ตาโอ้โห ตาแดงขอ skip เลยแล้วกัน เราไปลุ้นตาหวานก็ได้วะ โอ้โห rate แม่งเชี่ยมากนะครับทุกคน <laughs> เริ่มจะเชื่อแล้วว่า rate เชี่ยจริงโอ้โหมันนิ่งขนาดนี้นะ โหนรก นิ่งๆแบบนี้เอาน้ำแข็งมาให้กูอีกดาวหนึ่งดินางฟ้าอีกดาวหนึ่งด้วยจะได้ตันๆสักที เพียวเพลเนี่ยส่งมาให้หมด อ่ะจะไม่ skip แล้ว skip ทีไรบรรลัยทุกทีเลยผมเนี่ยไม่รู้นะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะ <laughs> เหมือนมันชอบให้รอมั้ง โอ้โห cover นึกถึง cover นึกถึงสมุนไพรนะครับ patch นี้คนใช้สมุนไพรหลายทีมแล้วเจอมาประมาณ10กว่ารอบนะครับแม่งล้าง buff ได้เถื่อนมาก ไปหามาใช้นะครับ โอ้โหมาว่ะ <laughs> หลังจากที่นิ่งมานานครับเอแค ขอ3ดาวก็ได้ไม่โลภแล้วตอนแรกจะได้4ดูจากสภาพเพชรแล้วเนี่ย แล้วก็เลขขนาดนี้นะ เต็มที่ผมว่าไม่พ้น3ดาวกว่าๆหรอก ไป ก็ยังเป็นตัวแลอยู่โอ้โห ห้าม skip อดทนไว้ มา1ตัวนะครับรอบนี้ถ้าได้1ตัวเลยขึ้น3ดาวแล้วไป A O โอเค มาเอแค ตะวัน ห้าม skip ห้าม skip ครั้งก่อนที่ได้นางฟ้าแล้วก็น้ำแข็งมาพร้อมกันอ่ะไม่ได้สคริปต์เหมือนกันนะ <laughs> ออกมาคู่เลยผมนี่ตกใจมากตอนนั้นนะ เสียดายไม่ได้อัดคลิปโอ้โห ไป เฮ้ยสีสวยมาก นั่นไงหมาป่าสีสวยมาก ได้ไหมได้ไหม ยังนิ่งอยู่อ่ะ เฮ้ยโอ้ตัวแล เวรกรรมนะครับเจ้าหญิงว่ะ แม่ เฮ้ยตัวสุดท้ายโอ้โหตัวแลนะครับ ยังเกลืออยู่นะ ไม่คิดว่ามันจะเน่าขนาดนี้ <laughs> 50,000 กว่าเพชรมาแค่ประมาณ3ตัวได้มั้ง ที่เหลือก็เป็นเศษนะครับ โอ้ยไปกันด้วยความรวดเร็วเลย เนี่ย เลทแม่งทุเรศจริงเว้ย ไม่ถึง3ดาวด้วยมั้ง โอ้ยหิมะ <laughs> เดี๋ยวนี้อัพไลแลกให้ตันนะครับ ไลแลกใกล้ตันแล้ว โอ้ยกูจะบ้าตายนะครับทุกคนแม่งไม่ได้ว่ะ ขอแค่ตัวเดียวได้ไหมโอ้ยนางฟ้ามาหนึ่งเศษ <laughs> เนี่ยเห็นไหมเพิ่งอัพดาวมาสดๆร้อนๆนะครับ เอาเข้าไปเอา เข้าไป เอาเหลือสัก600เพชรแล้วกัน เจ๊ง ไม่เคยเจ๊งอะไรขนาดนี้มาก่อนนะตัวตู้เลทตามหลักอ่ะ50,000เพชรผมน่าจะได้สัก3ดาวโอ้โห ด้วยความที่ตัวมันน่าจะเก่งอ่ะแม่งอาจจะปรับเรทให้เน่าๆไว้หรือเปล่า แม่งเอ้ยขาดอีกแค่6เศษให้กูไม่ได้โอ้โหซีลงซีรอนนี่ไม่ออกเลย ออกแต่ซีมานะครับความกากนะ <laughs> อัพไอ้ไลแลกกันดีกว่าโอ้เจ็บเลยคลิปนี้ ดองเพชรไว้ตั้งนาน มีตัวไหนจะตันอีกหรือเปล่านะครับ มีแกะก็ควรอัพไว้นะช่วงนี้แกะยังติดเมตาอยู่ แล้วกล้าพูดเลยว่าการทีมซีรอนได้ด้วย <laughs> ซีรอนแม่งไปตบลูกแกะอยู่นั่นแหละเสียเวลามาก ซีรอนทัพทีมก็ใกล้อัพแล้ว เดี๋ยวอัพเลยนะครับตัวที่จะตันเพชรซีอีก1ตัว ที่เหลือ5ดาวหมดแล้ว ซีรอนเพชรซีไลแลก ไหนเอ่ย ตันไป ทัพทีมตันไป ตัวไหนใกล้ตันอีก แกะนะครับ เหลืออีก 20,000 กว่าเฮ้ยน่าจะตันได้อีกหลายตัวนะ5ดาวเว้ยเนี่ยเป็นการดองไมเลทเอาไว้ ถึงบอกไงให้สุ่มสมบัติให้ตันก่อนเว้ยไอความสัมพันธ์เนี่ยเอาไว้ที่หลังก็ได้ ถ้ามันแบบทำยากอะทิ้งไว้เดี๋ยวมันตันของมันเองครับ เวลาเราเปิดได้ก็ มันบางตัวยังไม่ตันใช่ไหมเวลาเราเปิดได้มันก็ยังมีประโยชน์ไง คุ้มค่ากว่าได้มาเป็นไมเลทนะครับก็เลย ดองไว้ไอดีนี้ แม่งแทบจะโหดเท่าไอดีหลักแหละถ้าเล่นนะผมไม่ค่อยได้เล่นไงก็เลยตีแรงไปชิวๆทำคลิป เล่นทีมสนุกสนุกที่ชาวบ้านเขาไม่เล่นกันนะครับ <laughs> ตัวไหนยังไม่ตันอีก มีโกโก้ยังไม่มีตู้เลทนะครับกระต่ายนี่ก็ตัวใช้งานนะทวิสลี่ขาดอีกเท่าไหร่70กว่าคาเฟ่ขาดอีก100นะครับมาเดือ3ตัว ไหนเอ่ยพาเฟ่อ่ะพาเฟ่ก่อน ทวิสอยู่ไหนเอ่ย ทวิสลี่อยู่นี่นะครับทวิส แล้วก็ มาเดือใกล้ตันยัง หมดยังเอ่ยไมเลทผมน่าจะหมดพอดีอ่ะได้ตันอีก3ตัวนะครับ โคตรสดคลิปนี้ เนี่ยโอ้โห พูดถึงก็คิดถึงนะไอ้ดีเนี้ยสมัยก่อนคืออยากให้ความสัมพันธ์มันอัพไวๆเว้ย อยากให้ดาวเยอะๆ เติมหนักมากช่วงแรกๆนะหลังๆก็ไม่รู้พอความสัมพันธ์เริ่มไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วก็หยุดไปนะครับ มาเดือ5ดาว ยังเหลือตัวไหนอีก พาเฟ่ก็เก่งนะควรมีไว้นะครับฮิวแรงมาก อ่ะเรียบร้อย โอเค หมดแล้วนะครับ ที่เหลือมีมะม่วงอ่ะมะม่วงมันยังไม่5ดาวใช่ไหม เหมือนมันจะยังแลกเศษมะม่วงได้นะครับมันอยู่ไหนวะเอ้ยใครอีก3เศษ เราไม่เห็นมะม่วงได้ไงวะ ไอ้นี่เหมือนกันนี่ว่าเนี่ยใช่ปะ ผมไปตั้งเป็นเลเวลหรือว่าความหายากนี่แหละมั้ง ต้องตั้งตามความหายากนะครับ นี่เหรอ ใช่ไหม มันก็จะมีดาวขึ้น ต้องเป็นแบบนี้นะครับแสดงว่าม่วงเหลือแค่3เศษ ไอ้นี่โอ้โห เนี่ยคนทักมาในเพจอีกแล้วโอ้ย มะม่วงตันไปแล้วก็นี่ก็ตันหรือเปล่าตันยังวะ ไม่เลทเยอะมาก เฮ้ยไอ มาล่าขาดอีกแค่2เองครับทุกคนน่าจะได้วันนี้นะ หรือจริงๆก็ไม่ต้องอัพก็ได้เพราะว่าไม่ได้ใช้ว่ะ มะม่วง5ดาวเรียบร้อย จริงๆถ้าเราสุ่มสมบัติเนี่ย <laughs> น่าจะ5ดาว อ่ะ เอาให้5ดาว เอ้ย โอเค ก็จะเหลือแค่ ราสเบอร์รี่กับ กระต่ายนะครับที่ยังไม่5ดาวสำหรับตัว epic ในทีมเรานะที่เหลือคือ ได้หมดแล้วตัวที่เราแลกได้นะครับจะมีแค่โกโก้ เอแคซีรอนเท่านั้นที่ยังไม่5ดาว ชิวๆเลย ไป โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการอัปเดตทีมไปด้วยแล้วก็พัฒนาทีมขั้นสุดเลยตัว5ดาวเพียบเลยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย